ค่ะ ลักษณะงานจะเป็นงานสองพับตามชื่อเขาเลยเนาะลอนด้านหน้าสุดค่ะ ตรงนี้ด้านบนจะเป็นงานช่องซิปยาวๆค่ะ เปิดไปด้านในค่ะ คุณพี่ตัวนี้จะเป็นช่องที่ใส่เหรียญนะคะ แบบจุใจ หรือคุณพี่สามารถใส่ธนบัตรได้ด้วย ผ้าซับในนะคะ เป็นเอกลักษณ์เลยตัวนี้กัญญาจะใช้ผ้าซับในสีแดงสดและทอลายแบรนด์ ลายด้านในเนี่ยจะเป็นทอลายเดียวกันกับโลโก้ตัวนี้นะคะ งานของร้านกัญญาจะเป็นคุณภาพลักษณะส่งออกนะคะ เป็นงานส่งออกนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยคุณภาพเนียบแน่นอน ด้านหลังค่ะคุณพี่มีกระดุมลิ้นกระดุมแม่เหล็กแบบนี้ ช่อง pocket ค่ะหนึ่งช่องกางออกมาจะพบกับช่องใส่การ์ดทั้งสองฝั่ง ฝั่งนี้จะใส่การ์ดได้แปดใบนะคะเจ็ดใบขออภัยเจ็ดใบ และอีกฝั่งหนึ่งใส่การ์ดได้หกใบสองฝั่งซ้ายขวาใส่การ์ดได้สิบสามใบค่ะ ช่องธนบัตรซ้ายและขวาค่ะสองชั้นสามชั้นแบบนี้เลย ทุกชั้นนะคะสามารถใส่แบงค์พันได้โดยไม่ต้องพับปลายนะ การ์ดเหรียญธนบัตรครบถ้วน ราคาป้ายเต็ม หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาท จาก หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ บาท ซี เอฟ ในไลฟ์สดนะคะ เหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท สั่งซื้อย้อนหลังผ่านช่องทางออนไลน์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท สินค้ามีกล่องและมีถุงผ้าให้นะคะ เสมือนหนึ่งซื้องานแบรนด์จากช็อปเลยนะคะนะคะ ของกัญญาจะเป็นงานแบรนด์ส่งออกนะคะ คุณพี่จันทราสวัสดีนะคะอ่ะตัวนี้สีพร้อมส่งค่ะคุณพี่สีที่หนึ่งค่ะ คือสีน้ำตาลจำชื่อสีไม่ได้ไม่เป็นไรเลยนะคะ แคปรูปก็ได้แล้วก็ทักน้องแอดมินได้เลยนะคะ รูปสีที่ชอบนะคะ แคปแล้วก็ทักน้องแอดมินได้เลย ใบที่กัญญาใช้ present คือสีน้ำตาลเนาะสีที่สองค่ะคุณพี่คือสีดำค่ะคุณพี่ดำตามด้วยเขียวเข้มค่ะ เขียวเข้มตัวนี้คือบอสตันนะคะ เขียวบอสตัน ถัดไปค่ะคุณพี่ฝั่งนี้คือสีทะเลนะคะ ทะเลจะออกสีฟ้าเลยเนาะเป็นงานฟ้าโทนสุภาพนะคะ เป็นฟ้าโทนสุภาพตามด้วยม่วงค่ะคุณพี่ม่วงจะเป็นม่วงเปลือกมังคุดค่ะ ตามด้วยถัดไปค่ะ ตัวนี้เป็นน้ำตาลอมเทานะคะ สีของเขาคือสีมอคค่าค่ะมอคค่าตามด้วยค่ะสีเขียวมิ้นท์นะคะ สีมิ้นท์ค่ะ ถัดไปค่ะ สีกากีค่ะ สีกากี ตามด้วยแดงค่ะคุณพี่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท งานหนังวัวแท้ทั้งด้านนอกและด้านใน สีมิลาโนค่ะคุณ